เอาไว้ อะไรนั่งสมาธิ
จริงเหรอ
จริง
นั่งเนี่ย
หลังๆเนี่ยชัดเลย นี่ดีนะไม่ยกขาขึ้นมาด้วยแต่ว่า ถ้านั่งรอก็คือ
ใช่
มีสวดด้วยมีสวดด้วยแต่
งุบงิบงุบงิบนี่แบบงุบงิบงุบงิบ
มีสวดด้วยแต่ไม่รู้ว่าท่อ คาถาอะไรแต่แบบ
เออ
แต่เขาเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาเขานอนเขาจะมี ไม่รู้เขาสวดหรือเปล่า
ละเมอ
หรือว่าปากเขากระตุกเฉยๆแต่จะมี
หรือแบบ ทำเป็นว่าสวด
แต่ตอนหลับก็จะมีนะ
ละเมอสวดละเมอท่องคาถา
เฮ้ยเรามา
มีละเมอท่องคาถาด้วย
เอองง
เออเออกลัว <laughs> เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มมีพิศวงถ้างานไหนที่เขารู้สึกว่าเอ้ยไม่มั่นใจเขาจะแบบ เริ่มมอง
อ่า
หาเริ่มแบบ เริ่มอยู่ไม่นิ่งแต่ถ้าเขาแบบว่ามั่นใจวิธีนี้เขาแบบ
อยู่ไม่นิ่ง อ๋อ
จอย
จะเต้นไปเลยจะเต้นไปเลยระหว่างเพลงระหว่างรออะไรอย่างเงี้ย
จอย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 
เขาไม่มีนั่งสมาธิเหมือนเอิร์ธ
เออ